จะไหม้แล้วช่วยด้วยทำยังไงดี หรือเราควรจะใช้ตะหลิว <laughs> ทำไมบิวเอาทัพพีมาวะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิวอีกครั้งแล้วนะคะ ในช่อง Billista ค่ะ ทุกคนคะสำหรับวันนี้นะคะบิวจะมา ทำกับข้าวกินอีกแล้วนะคะ หลังจากครั้งที่แล้วที่มาลองใช้หม้อไฟฟ้าของ olayks แบบจริงๆจังๆให้เพื่อนๆดูใช่ไหมคะแต่ครั้งที่แล้วมันจะเป็นเมนูแบบต้มอย่างเดียวเลยเนาะไม่มีแบบดูว่าทอดแล้วจะเป็นยังไงมันกระทะมันจะติดกระทะไหมหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมวันนี้บิวนึกขึ้นได้อีกหนึ่งเมนูที่เพิ่งไปดูมาจากใน YouTube นะคะก็คือเมนู แกงจืดไข่เจียวค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองทำเมนูนี้กันซึ่งก็เป็นการทำครั้งแรกของบิวอีกแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเราเจียวไข่โดยการใช้หม้อไฟฟ้าของ olayks นะคะโดยที่ไม่ใส่น้ำมันเลยมันจะ work ไหมนะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าวันนี้บิวจะทำเมนูนี้สำเร็จหรือเปล่านะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยขอให้กินได้นะคะไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มี station ทำอาหารแล้วไม่ต้องนั่งกับพื้นแล้วนะทุกคนบิวไปหาโต๊ะมาได้แล้วสำหรับวัตถุดิบที่ใช้ในการทำเมนูอะไรนะต้มจืดไข่เจียววันนี้นะคะอันดับแรกก็คือไข่นะคะอันนี้คือบิวตีไข่ไปแล้วนะคะแล้วก็มีปรุงแบบซีอิ๊วขาวกับใส่ซอสแม็กกี้ไปนิดนึงนะคะทุกคนแล้วก็จะมี อันนี้ซุปไก่ก้อนนะคะผักก็จะมีอันนี้ผักเขาเรียกอะไรนะบิวนึกชื่อไม่ออกอะทุกคนผักที่มันใบใหญ่กว่าผักชีที่มันหอมๆ <laughs> นึกไม่ออกจริงว่าชื่อผักอะไรแล้วก็จะมีอันนี้จะมีผักกาดขาวนะคะแล้วก็จะมีเห็ดเข็มทอง อันนี้เป็นผักที่บิวอยากกินนะคะแล้วก็มีน้ำเปล่าที่บิวจะใช้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมบิวตวงน้ำมาอย่างนี้ใช่ไหมคะก็อย่างที่บิวเล่าให้ฟังแหละว่าบิวเป็นคนมีปัญหาเรื่องการตวงปริมาณ น้ำมากๆคือกะไม่ถูกนะคะทุกคนบิวก็เลยโอเคถ้าบิวจะกินหนึ่งถ้วยเนี้ยบิวก็ตักน้ำใส่ถ้วยนี้มาเลยนะทุกคนจะได้ไม่เยอะเกินไปนะคะแล้วก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะแล้วเดี๋ยวว่าอาจจะแบบมีใส่พริกไทยนิดหน่อยแล้วส่วนนี้เนื้อสดอันนี้บิวอยากกินเองทุกคนบิวก็เลยจะใส่ไปด้วยซึ่งจะเข้ากันไหมก็ไม่ทราบแล้วก็อันนี้นะคะหม้อของเราตอนนี้เป็นลูกรักของบิวไปเรียบร้อยแล้วทุกคนเพราะมันทำงานง่ายมาก <laughs> มันดีมากจริงก็มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับตอนนี้นะคะวัตถุดิบต่างๆก็คือพร้อมให้เราทำอาหารกันแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าจะออกมาเป็นยังไงกันบ้างค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการทอดไข่เจียวโดยที่ใช้หม้อไฟฟ้า olayks และก็ไม่ใส่น้ำมันเลยนะทุกคนคือบิวอยากให้ทุกคนเห็นว่าหม้อเนี้ยมันโอเคไหมมันจะมีติดกระทะไหมหรือว่ามันแบบร่อนดีนะคะ ไปดูกันค่ะเริ่มจากมาทำไข่เจียวกันนะคะอันนี้คือหม้อยังไม่ได้เปิดสวิตช์อะไรนะคะบิวก็จะเลื่อนลงมาที่ไฟร้อนสุดไปเลยเลื่อนลงมาสุดเนาะอันนี้ไฟแดงขึ้นแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวรอกระทะร้อนสักครู่ จะเริ่มจากทำไข่เจียว จะสำเร็จไหมมาดูกัน แต่อย่างนี้ถ้าเราไม่ใส่น้ำมันเราจะรู้ได้ไหมว่ามันร้อน โอเคทุกคนมันมีไอร้อนขึ้นนะ ก็คือเรารู้แล้วแหละว่าตอนนี้มันกระทะมันเริ่มร้อนละ ขอลองหยดไข่ลงไปสักเล็กน้อย ทุกคนเห็นไหมในกล้องขอแอบดูหน่อย โอเคได้อยู่ ทุกคนวันนี้ วิดีโอของเราอาจจะมีแบบเสียงรถแทรกเข้ามาในวิดีโออยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าที่พักของบิวอยู่ใกล้ถนนใหญ่มาก แล้วตอนนี้เป็นช่วงเวลาเลิกงานค่ะ ประมาณ5โมงเย็นกว่าๆเกือบ6โมงนะ แล้วก็เป็นเย็นวันศุกร์ด้วย คนก็จะแบบ รถก็จะเยอะกว่าปกติอะนะคะ ขออภัยในเรื่องของเสียงรบกวน โอ้ยร้อนแล้วร้อนแล้ว บิวจะลงมาทุกคน แต่มันไม่มีเสียงซูซ่าเหมือนตอนเราใส่แบบน้ำมันเนาะ เราต้องคอยสังเกตแล้วถ้าอย่างนั้นอะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไฟตัดนะคะทุกคน ซึ่งอันนี้บิวเพิ่งเคยเจอ บิวคิดว่ามันน่าจะเหมือนกับ มันร้อนเกินไปแน่เลยอะ โอเค ถ้าตัดเราต้องยังไงต่อวะ ตัดก็ตัดไปเลยเหรอ <laughs> แต่มันยังร้อนอยู่นะ แค่แบบไฟแดงๆตรงนี้มันไม่ขึ้นอะ นี่ บิวว่ามันไม่ออกมาสวยแล้วล่ะทุกคน <laughs> มันยังร้อนอยู่ไหมเนี่ย เริ่มไม่มั่นใจ ยังร้อนอยู่นะ ทำไมมันไม่มีไฟแดงๆขึ้น อ๋อ นี่ไงมาแล้ว โอเค แสดงว่าถ้าร้อนเกินไประบบมันจะตัดเนอะ พอมันแบบเย็นไปสักพักก็คือจะกลับมาอีกครั้ง เฮ้ยทุกคนกระทะมันร่อนจริงๆด้วยอะ เนี่ย พอไข่มันเริ่มสุกฝั่งหนึ่งแล้วเนี่ยมันร่อนเองเลย ไม่ต้องใส่ นี่บิวไม่ได้ใส่น้ำมันอะไรเลยนะ แต่บิวกำลังคิดว่าไฟมันจะร้อนไป เอาไฟร้อนระดับหนึ่งก็พอ จะไหม้แล้วช่วยด้วย ทำยังไงดี หรือเราควรจะใช้ตะหลิว <laughs> ทำไมบิวเอาทัพพีมาวะ อ้าวเละเรียบร้อย ไม่เป็นไร เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องตัดอยู่แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่แบบจะกินไข่เจียวก็อาจจะต้องแบบ <laughs> ใช้ตะหลิวดีกว่านะทุกคน แต่บิวหยิบทัพพีมาเพราะว่าเราทำต้มไง ทุกคนมันสวยอยู่นะ ถ้าคนที่แบบทำเก่งๆกว่าบิวอะน่าจะออกมาสวยเลย อันนี้คือบิวแบบเพิ่งหัดทำ กระทะมันแบบร่อนดีนะ เดี๋ยวรอไข่สุกกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวบิวจะเอาน้ำใส่เข้าไป เราจะเอาน้ำใส่เข้าไปเลยนะทุกคน เดี๋ยวรอสักครู่ ไฟมันไม่ขึ้นแต่หม้อมันร้อนอยู่เรื่อยๆนะทุกคน ความร้อนไม่ได้ลดลงไปอ่ะ ตอนนี้ไข่เริ่มจะสุกแล้วบิวจะหั่นให้แบบพอดีคำอะค่ะทุกคน อันนี้คือบิวก็เลยไม่ค่อยซีเรียสนะที่แบบเจียวไข่ออกมาแล้วมันไม่สวยเพราะยังไงเราก็ต้องหั่นอยู่แล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆจะกินไข่เจียวอย่างเดียวก็อาจจะต้องพิถีพิถันกว่าบิวนิดนึง โอเค ได้แล้วแหละบิวว่า แล้วบิวก็จะเทน้ำลงไปเลยค่ะทุกคน เอาน้ำเท่านี้แหละ พอแล้วมั้ง อันนี้เยอะไปแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่อันนี้ ซุปไก่ก้อน ตอนนี้นะคะทุกคนน้ำก็เดือดแล้ว บิวจะเอาเนื้อใส่ลงไป ใส่เนื้อแล้ว กดๆลงไปนิดนึง แล้วก็จะเริ่มใส่ผักเลยค่ะทุกคน อันนี้น้ำมันเดือดมาก บิวก็จะปรับเป็นไฟกลางนะคะ ไม่ใช่ไฟกลาง ไฟระดับหนึ่ง ไฟมี2ระดับเนาะที่บิวเคยเล่าให้ฟัง มีระดับ1กับระดับ2นะคะ เอาไฟระดับ1พอ แล้วบิวก็ใส่ผักเลย เดี๋ยวเราปิดฝาแล้วก็รอให้เดือดอีกรอบก็น่าจะโอเคแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือสุกอีกรอบนึงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ขอเช็คเนื้อหน่อย เนื้อน่าจะสุกแล้วล่ะเนาะ ใส่ไปสักพักแล้ว โอเค เรียบร้อย อ๋อ ลืมปรุงรส <laughs> บิวจะใส่แค่ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวนะทุกคน คือบิวเป็นคนที่ปรุงไม่เก่งไง กลัวใส่เยอะแล้วเดี๋ยวจะยิ่งกินไม่ได้ไปกันใหญ่ ใส่ไปจิ้วเดียวก็พอ น้อยไปไหมเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก <laughs> อยากกินแค่ร้อนๆ เรียบร้อยเรียบร้อย ปิดแก๊สแล้ว อ๋อไม่ใช่ปิดแก๊สปิดหม้อ โอเค เดี๋ยวตักใส่ถ้วยนะคะ ก็คือถ้วยนี้แหละที่บิวตวงน้ำมานะคะทุกคน นี่ขนาดตวงแล้วบิวก็ยังว่ามันออกจะเยอะไปสักนิดนึง น่ากินนะ ตายละ ทำครั้งแรก หน้าตาบิวให้ผ่านนะ น่ากินอยู่ เรียบร้อยแล้ว น่ากินไหมคะ เย้ ถ้าเพื่อนๆที่เคยทำเมนูนี้แล้วอยากแนะนำอะไรบิวเพิ่มเติมบอกได้นะทุกคน คือบิวก็ทำครั้งแรกเหมือนกัน ถ้าทำอะไรผิดหรือจะแนะนำอะไรเพิ่มแนะนำไว้ได้เลยที่คอมเมนต์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ มาลองใช้หม้อ olayks กันอีกรอบนึงนะคะ ถ้าถามบิวนะบิวว่าสำหรับคนที่อยากทำอาหารที่ไม่ใช่น้ำมันอะบิวว่าหม้อนี้ก็ work นะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้ถ้าเพื่อนๆได้ดูตอนบิวทำไข่เจียวอะค่ะ คือบิวไม่ได้ใส่น้ำมันเลยแม้แต่นิดเดียวนะ ก็คือเอาหม้อมาเปิดไฟให้ร้อนแล้วก็เทไข่ลงไปเลย เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะว่ามันค่อนข้างจะร่อนเลยนะ แต่คือบิวทำไม่สวยเองนะคะทุกคน เพราะว่าฝีมือยังไม่ดีนะ ก็เดี๋ยวจะฝึกฝนต่อไปนะคะ โอเคนะสำหรับการทอดเราเห็นการต้มไปแล้วการทอดไปแล้วนะคะก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่เพื่อนๆได้ใช้ตัดสินใจนะคะเผื่อใครกำลังลังเลว่าเอ๊ะจะยังไงดีจะซื้อไม่ซื้อดีนะคะเอาจริงคือบิวอะไม่ได้ค่าโฆษณาทุกคนคือเห็นว่าหม้อมันน่ารักนะคะแล้วก็น่าใช้ก็ลองซื้อมาใช้ก็เอามาใช้ให้เพื่อนๆดูจะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะเมนูแกงจืดไข่เจียวของบิวนะคะก็ออกมาได้หน้าตาโอเคนะคะทุกคนแต่บิวยังไม่ได้ลองชิมเลยขอแอบลองชิมนิดนึง อร่อยนะไม่เค็มมาก นัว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 คิดว่าน่าจะเป็นผลจากซุปไก่ก้อนแน่นอนไม่ใช่จากการที่บิวใส่ซีอิ๊วขาว อร่อยเลยอะตายแล้วเมนูนี้ทำง่ายมากค่ะทุกคนเหมาะกับเด็กหอนะคะอย่างพวกเรา <laughs> อุปกรณ์ไม่เยอะเอ้ยไม่ใช่อุปกรณ์สิวัตถุดิบนะคะในเมนูมีไม่เยอะแล้วก็สะดวกเร็วมากทำแป๊บเดียวเสร็จเลยนะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากลองทำบิวว่าได้อยู่นะมันไม่ได้ทำยากถ้าบิวทำได้บิวเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนก็ทำได้เหมือนกันค่ะอร่อยนะทุกคนอร่อยเลยค่ะและสำหรับหม้อ olayks นะคะวันนี้ใช้อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่2แล้วนะคะที่บิวใช้หม้ออันนี้บิวก็ยังประทับใจเหมือนเดิมนะคะทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นแบบ item ที่หนึ่งในดวงใจนะตอนนี้ไปอีกนานเลยนะคะหลังจากที่ได้หม้อนี้มาบิวก็ยังไม่ได้เปิดเตา induction ใช้อีกเลยนะทุกคนเพราะหม้อนี้มันสะดวกค่ะคือทำก็สะดวกแล้วตอนเก็บล้างก็สะดวกนะอุปกรณ์มันแบบมันไม่ได้เยอะล้างแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้พร้อมกับ แกงจืดไข่เจียวขออนุญาตวางก่อนร้อนมาก ก็หวังว่าวันนี้เพื่อนๆก็จะได้เห็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับหม้อ olayks นะคะแล้วมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะทุกคนวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่อยู่ด้วยกันมาจนจบคลิปเลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามคลิปถัดไปที่จะออกมาด้วยนะคะวันนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ